สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องลดฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนะคะ ทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงกระเจี๊ยบนะคะใครไม่มีก็ใช้ผงสมุนไพรพอกหน้าตัวไหนก็ได้เลยนะคะ ที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ในส่วนของผงกระเจี๊ยบเขาจะช่วยบำรุงผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยกักเก็บน้ำให้ผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นแล้วก็ยังช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ แล้วก็ในกระเจี๊ยบเขียวนี้นะคะตระกูลอ่าของกระเจี๊ยบเขียวนี่นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็จะมีกูตาโซนนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวนะคะผงกระเจี๊ยบเนาะ คิดว่าในไทยก็น่าจะมีนะคะ เพราะว่าตัวนี้เอามาจากไทยนะคะ ในส่วนของผงกระเจี๊ยบเนาะ เราจะใช้ผงกระเจี๊ยบอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ลูกกระเจี๊ยบสดๆมาต้มเอาแต่เมือกของเขาก็ได้เลยนะคะ ยิ่งดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งเด็กแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือแตงกวานะคะ ให้เรานำแตงกวาไป ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ให้เรานำไปขูดหรือไปปั่นยังไงก็ได้นะคะ เราจะใช้เฉพาะน้ำแตงกวานะคะ ในส่วนของน้ำแตงกวาเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ลดการอักเสบของผิวนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ให้เรานำไปขูดไปปั่นยังไงก็ได้นะคะ เราจะใช้เฉพาะน้ำของเขานะคะ นี่เลยนะคะ น้ำที่เราไปปั่นออกมาแล้วนะคะ เราจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนชานะคะ ใส่ไปก่อน สาม นะคะเขาข้นเราเติมได้นะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะเติมเบบี้ออยจอนสันลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ใครไม่มีก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันอัลมอนด์น้ำมันมะกอกสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยจอนสันเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้เบบี้ออยจอนสันอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราคนให้เขาเข้ากันดีเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ ถ้าเขาเหลวเราสามารถเติมแป้งข้าวเจ้าลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเราผสมมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนมากๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือปล่อยให้เขาแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ